ผีเฝ้าศาลา-น้อยใจ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่บ้านโคกหินแตก ชื่อของบ้านหรือวัดเป็นชื่อเดียวกัน บ้านโคกหินแตกเป็นบ้านเล็ก 35 หลังคาบ้านที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ที่นี่ ผังของบ้านนี้ด้านหนึ่งยาวไปทางทิศตะวันตก และอีกด้านก็ยาวไปทางทิศตะวันออก วัดบ้านหินแตกอยู่ด้านใต้ของบ้านติดริมทุ่งนา มีถนนลูกรังขนานรั้วของวัดรอบด้าน อีกด้านก็เป็นป่าเล็กน้อย เป็นป่าไม่หนานัก ชาวบ้านและหลวงพ่อก็ได้ปลูกยางพาราไว้แล้วหลายปี เปิดกรีดไปแล้วประมาณ 5 ปี ประวัติความเป็นมาของวัด ด้านหลังของวัดเป็นป่าช้าเก่า มีหลวงพ่อท่านหนึ่งตั้งหลายสิบปีแล้ว ได้เดินธุดงค์มาเจอที่ป่าช้าเก่าตรงนี้ ก็เลยขอชาวบ้านตั้งวัดหรือขอพักเป็นที่พักสงฆ์ชั่วคราว อยู่ต่อมาก็กลายเป็นสำนักสงฆ์ สุดท้ายก็เป็นวัดจนได้ ก็ไม่แปลกอะไร ชาวบ้านก็ให้ความศรัทธากับหลวงพ่อหลวงตาในวัดนี้มาตลอด คืนนี้เป็นคืนที่ชาวบ้านกลับบ้านแต่หัวค่ำ ปกติชาวบ้านลงมาที่วัดนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ บางวันก็ 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม คือชาวบ้านก็ออกทางชนบทหน่อย ไปไหนมาไหนไม่มีความอบอุ่น ก็ลงมาที่วัด เพราะว่ามีเพื่อนลงมาเยอะ มีญาติโยมลงมาคุยกับหลวงพ่อหลวงตาที่วัด และก็สามเณรก็หลายองค์หลายรูปอยู่ที่นี่ แต่วันนี้กลับบ้านไวผิดปกติ เนื่องจากเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือนเต็มดวง หลวงตาก็จะต้องทำวัตรเย็น ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งกับชาวบ้าน ก็เลยเป็นอันว่ากลับแต่หัวค่ำ ลักษณะของวัด กุฏิหลวงพ่อก็อยู่ทางทิศตะวันออก หนักๆมาทางทิศตะวันออก หันหน้าเข้าบ้าน ส่วนศาลาโรงธรรมก็อยู่ทางทิศตะวันตก ก็หันหน้าเข้าบ้านเหมือนกัน เส้นทางก็ตัดผ่านหน้าวัด แล้วก็เลี้ยวลงไปข้างวัด ก็ห่างจากริมวัดนี่ก็ประมาณสัก 5 เมตร ด้านขวามือก็มีศาลาเก่าๆ ติดริมรั้ววัด เดินไปอีกหน่อย ก็เป็นมุมวัด ก็เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกก็เป็นทาง ที่ไปกรีดยางกันเข้าสวนยางของวัด ที่ด้านหลังวัด ไกลไม่ถึง10 เมตร คนที่กรีดยางให้กับของวัด ก็มีนายสาหรือทิศสา กับนางไลไปกรีดยางตรงนี้ในคืนนี้คืนจันทร์เต็มดวง15 ค่ำนายสาหรือทิศสาเนี่ย ก็ไปกรีดยางก่อนแล้ว กับนางไล พูดถึงเพื่อนของ ทิศสา ก็เป็นคนบ้านอื่นก็มาพักอยู่ที่บ้านนี้แหละ ก็บ้านโคกหินแตกนี่แหละไม่ได้ไปพร้อมกันกับทิศสา ทิศสาไปก่อนแล้ว ในคืนนั้นประมาณ 3 ทุ่ม เพื่อนของทิศสา ที่มาจากบ้านอื่น ก็ไม่รู้เส้นทาง นั่นก็คือนายสนิท เป็นเพื่อนของทิศสานอนพัก ที่บ้านโนนหินแตกนี้ นอนพลิกไปพลิกมาอ้าวดูเวลาก็ยังหัวค่ำอยู่ 3 ทุ่มกว่าๆก็คิดอยากจะไปเล่นกับเพื่อนอยู่ที่สวนยาง ก็เลย ยังไงก็ไปเล่นกับเพื่อนก่อน ก็ตัดสินใจ เดินไป ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ไปดูเพื่อนกรีดยางสักหน่อย ก็เดินไปคนเดียว ไป ไม่มีใครสักคนที่เดินไปเนี่ย ได้ คงจะมีแต่หลวงพ่อ อยู่ที่กุฏิข้างบน ก็เดินเทียบข้างวัดไป คิดว่าไม่มีใครแต่กลับ มีคนนั่งอยู่ที่ศาลาเก่าๆริมวัด เป็นศาลาที่ว่านี่แหละ ประมาณ 4-5 คน มีทั้งหญิงทั้งชายนั่งคุยกันอยู่ แต่นายสนิทเนี่ย กล้ากลัวกลัว กลัวจะเป็นวัยรุ่น อาจจะติดอะไรบางอย่าง มาทำร้ายเอาแต่ว่า ยังไงก็คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งคิดว่าในใจของนายสนิท เพราะว่าที่นี่ก็คือวัด ก็เดินไป คิดแล้วก็เดินไปด้วย ไป มองขึ้นไปที่ศาลา มีคนยิ้มให้ แต่ไม่ได้พูดอะไร ทั้งหญิงทั้งชายก็มองมา ที่นายสนิทนายสนิทก็ยิ้มให้ คิดว่าจะถามพอดี เป็นว่าทิศสาก็สวนมาทันทีเลย ทิศสามาจากสวนยาง กับนางไหล นั่งซาเล้งพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์มา นางไลก็นั่งอยู่ซาเล้ง ส่วนทิศาก็เป็นคนขับอ้าว ดังนั้นก็กลับพร้อมกันดีกว่า ก่อนจะขึ้นรถ ซาเล้ง กับทิศาก็เลยมองไปว่า กำลังจะถามคนที่นั่งอยู่ริมศาลานี่แหละ เรือไปมองทีนี้ไม่รู้ไปไหน 4-5 คน แปลกใจจริงๆอ้าว ไปไหนแล้ว ทางทิศาก็บอกว่าอ้าวพูดอะไรกับใครเลย ไม่ ก็เห็นคน 4-5 คนกะว่าจะถาม ว่าเส้นทางที่ไปสวนยางนี่ ไปทางไหนยังไม่ได้พูด ยังไม่ทันพูดเลย แล้วแกก็มา แล้วไปไหนแล้วทีนี้ ทางทิศา ก็คงรู้แก่ใจอยู่หรอกว่าที่นี่ มันเป็นป่าช้าเก่า คงจะเคยเห็นมั้งแต่ไม่พูด ก็บอกว่าอ้าวอย่าไปสนใจเลยเอากลับกันดีกว่า ก็ขึ้นรถซาเล้ง มาพร้อมกับทิศา พอถึงเรือน ก็ลง จากซาเล้ง นายสนิทก็ขึ้นไปนอนที่เดิมนั่นแหละ ที่เตรียมไว้แล้ว ส่วนทิศาก็ไปอาบน้ำ และนางไลก็อาบน้ำเหมือนกันเพราะว่า กรีดยางมาใหม่ๆ ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องร้อน สกปรก อาบน้ำเสร็จ ก็มานั่งกินข้าวทั้งสองคน เสร็จก็เข้านอน สักพักก็หลับทั้งสองคน ส่วน นายสนิท ก็หลับช้าหน่อย ไม่ได้ทำอะไร สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เวลานั้นประมาณตีหนึ่ง เมียของ ทิศา เมียของทิศาก็คือนางไล ร้องห่มร้องไห้ขึ้นตอนดึก ร้อง แล้วก็พูดพูดแล้วก็ร้อง ทีนี้ ทิศาก็ตื่น นายสนิทก็ตื่น ก็คงไม่แรงอะไรนักลุกขึ้นมาทั้งหมดเลยทีนี้ อ้าวเป็นอะไรกันเหรอ ก็เนื่องจากนางไลนี่แหละ บ่นอยู่คนเดียวแล้วก็พูดว่าไม่ถามเราเลย อ้าวอะไรวะ นายสนิทก็ขยับเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรกันเหรอ ไม่เป็นอะไรหรอกทำไม ไปถึงแล้วเรานั่งอยู่ตรงนั้น ทำไมไม่ถามเรา ใครเหรอ นั่งเล่นบนศาลาริมรั้ว ทำท่าจะถามเราก็ไม่ถาม เฮ้ยตายแล้วเป็นใครล่ะ ก็เราก็อยู่ที่ป่าช้าเก่านี่แหละ ไม่ได้ไปไหน นายสนิท ขนหัวลุกทันทีเลยเม็ดหนาวขึ้นเต็มตัวแม่ ที่ว่านี้ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่คนนี่ว่า เป็นผีแน่ๆเลยเอามาทวงอีกแล้วมาทวงความน้อยใจ เป็นเพราะอะไรเหรอ ที่เราไม่ถาม ไม่เป็นอะไรหรอก ไม่ถามเราเลยนี่ เห็นว่าเรานี่ไม่มีความหมายใช่ไหม นายสนิทก็พูดไปว่า กะว่าจะถามแล้วแต่ทิศสามาก่อนเพื่อนมาก่อนก็เลยไม่ได้ถาม แต่นายสนิทคิดในใจว่า ถ้ารู้อย่างนี้ใครจะไปกล้าถาม ที่คิดจะถามครั้งแรกก็คิดว่าคน ตายแล้วไอ้เรื่องแบบนี้มันมีจริงนี่ว่าก็มีคติว่า ไม่ใช่แต่คน ที่มองข้าม หรือว่าไม่ให้เกียรติ ขนาดผียังน้อยใจ ที่นายสนิทไม่ถามเรื่องทั้งหมด ก็จบเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้รับเรื่องใหม่ได้ทันท่วงที ขอบคุณครับ